สวัสดีค่ะคุณผู้ชมบันทึกเมืองอรัญกับเทศบาลวันนี้อยู่ที่ชุมชนสะพานขาวพัฒนาเทศบาลเมืองอรัญญประเทศโดยนายกรชัยธนาศรีกุลนายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้นายกรินคติกำจรรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในการฝึกอาชีพของชุมชนสะพานขาวพัฒนาในเวลา สิบนาฬิการ่วมกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสระแก้วอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วค่ะเรามาติดตามบรรยากาศของการฝึกอบรมวันนี้ได้ที่ชุมชนสะพานขาวพัฒนาค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมขณะนี้เราอยู่ที่บ้านโคกสะพานขาวตำบลอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ชุมชนสะพานขาวพัฒนาค่ะ ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมขณะนี้เราอยู่ที่ชุมชน
สะพานขาวพัฒนา
เออจับดูระดับนี้มันตรงกันกันอะไรโอเคก็ค่ะ ลุกไม่ลุก ตกลงใครเป็นวิทยากรนี่ทำเป็นนะนะต้องให้อาจารย์สอนนะคะช่วง
เราไม่ได้นั่งมาตั้งเจ็ดแปดปีเรายังไม่ลืมเลย
เย็บต่อ อะไร
เป็นลืมไม่ได้
จากเก่าเยอะ
ใช่
ต้องหยอดน้ำมันหน่อย
หยอดแล้วค่ะเมื่อเช้าได้หยอดแล้วค่ะ ไม่ยอมรับนะพูดอย่างเงี้ยนะ จะเอาแบบสวยหรือแบบไม่สวย
จากโรงงานด้วย
ตัวเท่าไหร่
อันนี้หมื่นแปดนะ เมื่อหลายปีก่อนนะ
คุณผู้ชมคะขณะนี้เราอยู่ที่ชุมชนสะพานขาวพัฒนาโดยในวันนี้มีนายกรินทร์คติกำจรพร้อมด้วยที่ปรึกษาพรเทพบัวเรืองสมาชิกสภาเทศบาลเมืองอรัญญประเทศอีกหลายท่านพร้อมเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม ในโครงการฝึกอาชีพซึ่งทางเทศบาลเมืองอรัญญประเทศโดยนายกรชัยธนาศรีกุลนายกเทศมนตรีร่วมกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสระแก้วอำเภอวัฒนานคร จัดฝึกอบรมในโครงการนี้ค่ะกิ่งการแก้วทองพรรายงานจาก ชุมชนสะพานขาวพัฒนาค่ะ ที่เขายังว่าเขา ทำได้เก๋
มันจะปักมือ
โอ้ไม่ได้เหยียบมานานเนาะพี่ โอ้ ใช้ได้อยู่พี่มันยังไม่คล่อง แม่เขาอยากถ่ายต้องเอาคนที่ตัดเป็นทำเป็น ตามาตัดนี่ก่อนตา
เออเอานุ่นมา เอานี่มา
อันนี้เป็นช่วงของการเตรียมผ้า
อ่า พี่
อ่า
ใช่ไหมคะ
น้อยอ่าพูดไปด้วยเออ
การเตรียมผ้า อันนี้อันนี้ต้องเป็นการเตรียมผ้าที่จะเย็บที่นอนเด็ก
พูดบอก เออบอกคุณหลีดไปเลยเออ
เราจะต้อง ตึงผ้าให้ได้
ค่ะกับตะปู
ตะปูแต่ตอนนี้วันนี้ไม่มีตะปูแล้ว
มันวันนี้ไม่มีตะปูค่ะเอาคนแทนไปก่อนนะคะ
วันนี้ใช้คนนะคะ
ใช้คนเป็นตะปูแทน
ใช่คนเยอะวันนี้คนเยอะใช้
กลับบ้านไปมึงเอ้ยตอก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 
ตาเอ้ยมาตัดผ้าหน่อย
น่าจะเข้าโรงเรียนทหนึ่งได้นะเพราะว่าสีสีมันได้
ใช่เสนอนายกไปแล้วนะคะ
ค่ะสีมันได้ไงคะเพราะว่าสีของโรงเรียนเขาจะเป็นสีม่วงเหลือง
เสนอเสนอนายกไปแล้วนายกจะรับไว้พิจารณา
พอดีเลยพอดีสีม่วงพอดีเลย
เจ็ด
สิบเจ็ดผืน
สิบเจ็ด
ค่ะ
ได้ไม่ครบ
พี่น้อยเอาผ้ายายสงเคราะห์ลงมาเทียบดูสิ
ของชุมชนเราใส่อ่ะ
สาวหน้าเหมือนแม่เลย ไม่ตื่นหรอก
มีนักศึกษาฝึกงานมาร่วมด้วยนะคะ
นี่ก็ให้เอากระเป๋ามาให้คนละใบก็ในข้างในก็จะมีเอกสารมีปากกา มีสมุดไว้คอยจดเขียนนะครับ
เป็นศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานอำเภอวัฒนานครนะคะ ค่ะพวกเราชาวชุมชนปรบมือให้กับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานอำเภอวัฒนานครด้วยค่ะ